อ๋อเมื่อยเมื่อยทุกคน <laughs> ตอนนี้กำลังสิกลับเพื่อแตกเพื่อแตน สิกลับเพื่อนสิกลับบ้าน มาเก็บมาเขียดเต็มถง ทางหลังแม่นทงนาเนาะ เป็นนาหวานเบิดเนาะทุกคนบ่ได้ดำปีนี้ โอ้แดดแท้แดดว่า <laughs> มาเลาะเก็บหมากกระถินไปหาสะพรแล้วก็ เก็บมาเขียบไปกินทุกคน ปีนี้ปลาเขียบบ่ดกปานใด แต่ว่า อยู่บ้านดกเนาะอยู่เฮือน สองสามกก แต่ว่าบ่ดกก็หลายเติบอยู่เนาะถ้าบ่ เออ ก็มาเขียบ เต็ม บ่ลันบ่ลันไปแต่เวียกบ่ค่อยอยู่เฮือน เดือนหนึ่งมา อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ คันบ่ลันอยู่บ่ลันสิเก็บ เก็บไว้ไว้ไว้กินทุกคน เก็บไว้กินไว้ ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากิน มะเขียบนี่แซ่บเป็นมะเขียบหนัง ขึ้นกับพื้นที่บางพื้นที่ก็ปลูกได้อยู่แต่บ่เป็นหมาก ขึ้นกับบ้านเด้ขึ้นกับดิน บางแขวงก็ ปลูกบ่ติดเด้ เช่นสาละวันอยู่บ้านข้อยปลูกบ่ติด มันมันมันแบบว่าดินมันบ่โอเคนะ ติดก็ มันบ่เป็นหมากทุกคนเอ้ยมันบ่ ติดมันก็บ่เป็นหมากมันก็บ่แซ่บหั้นนะ ตอนนี้มื้อเนาะ ได้ย่างมื้อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา หว่านปุ๋ยใส่ต้นพร้าวเนาะบ่ใส่ก็บ่งามพี่น้อง บ่ใส่ก็บ่งามจักสิเฮ็ดจั่งใด ยามนี้ละละย่างยามแล้งละขี่รถ เพราะว่าดินมันไปยากหั้นนะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาทางหลังนะทุกคน ได้แต่ถ่ายตัวเอง <laughs> ได้แต่ถ่ายตัวเองกับ ถ่ายไร่ถ่ายนา ถ่ายลูกถ่ายเต้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางอื่นพี่น้อง บัดลูกใหญ่ก่อนสิให้สะพรไป ลูกยังบ่ใหญ่ก็ ไปยากหั้นนะ โอ้นางบ่เขียบ บ่ไหว บรรยากาศ ถือว่าบ่ร้อนปานใดตอนนี้ก็สิได้ห้าโมง แดดยังออก เป็นจั่งใดแต่ละพื้นที่เนาะ อากาศดีบ่ บรรยากาศแต่ละที่ พี่น้องฝั่งไทยเด้เป็นจั่งใดช่วงนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ เอฟ ซี แต่อยู่เมืองนอกก็คือสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะสลายห้วยงัวเด้อพี่น้องเอ้ยงัวอยู่แคมทางโอ้ยใจเย็นเด้อเจ้าอ่าใจเย็นบ่ได้ไกลเนาะแนมก็เห็นหลังกะสีเฮือน <laughs> บ่ถึงกิโลได้บ่ห้าร้อยเมตรเบิ่งเด้อบรรยากาศคนบ้านเฮาบ่หว่านก็ดำเอาวิถีชีวิตคนอยู่บ้านอยู่ป่าอยู่นาเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าวคือว่าเพราะว่าอาศัยข้าวเป็นหลักพี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่ต่างประเทศเนาะอยู่เมืองนอกอาศัยการเลี้ยงชีพเป็นการเฮ็ดเวียกคันบ่มีเงินก็บ่บ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่บ้านนอกคือกันโอ้ป่าป่าป่าอยู่บ้านนอกก็อาศัยการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่เขตเซโนเฮานี่นิยมการเลี้ยงงัวหลายกับแบะสังเกตเบิ่งบ่ว่ายามฝนยามแล้งไทบ้านโคกนี่สิพากันสิพากันไปซื้องัวเด้พี่น้องห้วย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 อย่าได้เว้ยเจ้านี่อันนี้คือเป็นทางรถไถทางรถจักรเนาะก็หลายหน้าอยู่หลายเจ้าอยู่ขี่รถผ่านเนาะพี่น้องจากมื้อใดสิมีโครงการจากนายบ้านจากคณะพรรคแขวงพรรคเมืองเพิ่นมีแต่เพิ่นร่วมกันว่าสิเฮ็ดอีกหกเจ็ดปีบ่มันเป็นทางยุทธศาสตร์ทางผ่านเซโนสิได้หรือบ่โอ้ยงามท้องฟ้าสดใสดีงามอีหลีพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นสงบขนาดเกษียณตัวเองเนาะสี่ห้าสิบปีมาอยู่แบบนี้คักอยู่แบบว่าเก็บเงินไว้หั่นน่ะเนาะพี่น้องหาเก็บเงินไว้ ถ่ายให้ถ่ายหน้าให้เบิ่ง เขาเจ้าดำเอาเด้อนี่ เพิ่นดำเอา เขาเพิ่นเลยงามบ่ลั่นในบ้านเอา ดำแต่หน้าบ้าน หน้าบ้านแล้วดำน้ำพ่อน้ำแม่ ดำมันเล็กๆน้อยๆสอยเพิ่นนะ หาเงิน ซื้อนมให้ลูกนะ อาทิตย์ละพันลูกอะ ซื้อนม ผ้าอ้อมแพมเพิร์สเปลือง พอลูกอ่อนใหม่เมนูอ่อนใหม่นี่ต้องทำใจและ ต้องกาเกียมได้ผู้ใด ถือผ้าใหม่นี่ อืม เพื่อนเพื่อนออกไปเลย อันนั้นแม่นเพื่อนสะพอนเนาะน้องสาวเพิ่น ที่อันนี้เห็นแม่น สิเขาขั้นขวดเลยพี่น้อง <laughs> เมื่อย เปียกเบิดตนเบิดตัว บ่ได้อันนะแต่งหน้าแต่งตา ตั้งแต่สร้างครอบครัวมาให้ก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลย โอ้ โอ้ยกระปู เบิ่งให้เด้อ เบิ่งให้แน่ พอได้ค่านมลูก เมื่อยไหม ผู้ใดวะ อืมเขาเจ้า โอ้ไปแย่งกบแย่งเขียด อาจบดีก็ยันงัวทะลุพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศอยู่สวน อยู่สวนนั่นนั่นเพื่อน อันนั้นน้องสาวทั้งสองนี่ก็ปล่อยปลาคือกัน ให้พี่น้องมาจากต่างประเทศ มาจากประเทศไทยหรือว่ามาจากอเมริกา หรือว่าต่างประเทศเนาะ มาเล่นมายามได้ บ่าวรันก็สิเอาปลาธรรมชาตินี่ เป็นปลาที่เลี้ยงด้วย ฮำ เพราะว่ามีโฮงสีอยู่เทิงเนาะโฮงสีก็บ่ได้สีข้าวดอก สีแต่ข้าวตัวเองกับพี่น้อง บ่มีไผเฮ็ดนะ ปลาจะกินแต่ผักบุ้งคู่มื้อพี่น้อง สั่งโอ้ยปลาไหลดิ ตัวนี้ก็น้องตัวนี้มีแต่ปลานิลตัวนี้ เบิ่งสีจุ่มให้เบิ่งเด้อบ่าวรันสิจุ่มให้เบิ่ง ปลาหน่อย เห็นบ่ ขนาดน้ำขุ่นนะนี่ ยังส่ำนี้ ต้นต้นต้นกกพร้าวใหญ่แล้วจน สามเมตรแล้ว ตั้งแต่บ่าวรันลมกับสะพร แม่นเบิดนี่ปลูก ตั้งแต่สามปีที่แล้วได้สามปีนี่แหละ อยู่ในแห่งงามพี่น้องเอ้ย ต้นต้นพร้าว อยู่เพื่อนคือสิได้กินไว้อยู่ งามขนาด โอเคพี่น้อง โอเคเด้อ บ่าวรันก็สิได้ลาเลยเด้อจะได้ก็ขอมกขอบใจ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเด้อเอื้อยเอื้อยอ้ายๆทั้งหลาย ขอบใจที่เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์เด้อขอบใจหลายๆ สาธุ